สาวบ้านกกตูมมองจับมองงุมงามหลายเดลา เป็นน้ำวาสนา จึงมา เจอนวลจันทร์ แก้มใสอ่องต้องงาขามคุ้มทองชวนมองชวนใจสั่น จอบแนมคนดีทุกวันเพื่อเก็บไว้ฝันเวลาจำเป็น สาวบ้านกกตูมนาจับนาอุ้มมานอนเคียงข้าง บุญบักขี่ไก่ขางคงสร้างแค่เพียงมาเห็น ผิวขาวจุนพูนมองใดกะนูนชวนสูนชวนสะเมน บุญนำแต่กำพาเป็นเพียงแค่ตาเห็น บ่ได้ขึ้นงอย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เครือข่ายมาแล้วมาแล้ว วันนี้ขอเสนอในหัวข้อนางรำสะอื้นค่ะ ที่ต้องสะอื้นเพราะอะไรก็เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจว่าเมื่อวานนี้นะคะจัดนางรำไป รำที่ลานพญานาคนะคะ โดยจะใช้เพลงสาวกกตูมของเชฟยันนะคะ เชฟยันเป็นผู้ขับร้องในนามของสายันวันสมพร ทางนางรำกกตูมก็ได้เตรียมพร้อม แล้วก็ซ้อมกันเรียบร้อยหาชุด หาเสื้อผ้าที่จะจัดรำนะคะ โดยเราไม่ทราบว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางการหรือการรวมคน เกินกว่ากำหนด เพราะว่าจัดให้เพียง10นางรำเท่านั้นนะคะ มาจากนางรำกกตูมก็เตรียมกันพร้อมเลยค่ะ ตอนเช้าก็ยังคุยกันเลยกับหัวหน้านางรำนะคะ ว่าตอนเย็นจะรอดูนะคะ จะรอถ่ายไลฟ์สดจากช่อง YouTube ก็จะคอยชมกัน พอประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ ท่านผู้ชมบ่าย 2เองค่ะบ่าย 2เมื่อวานนี้ก่อนหวยออกนะคะ ก็ได้รับการติดต่อจากนางรำนะคะว่าทาง ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่นิ่มล่ะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านของกกอกโทรมาบอกว่า ให้งดรำ ทุกกรณีค่ะให้งดรำทุกกรณีเนื่องจากได้คำสั่งทางการมาอันนี้ได้ข้อความ จาก นางรำที่ติดต่อไว้นะคะว่าผู้ใหญ่โทรมาค่ะแล้วก็เขาไม่ให้รำเนาะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าความรู้สึกก็คือว่าได้จัดการคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีนางรำแค่10นางเท่านั้นค่ะสามารถใส่หน้ากากนะคะสามารถยืนห่างกันได้แต่ด้วยความที่ว่าชาวบ้านเข้าใจว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไป2นาย ไปฟังป้าคำใสพูดนะคะป้าคำใสบอกว่าแค่เห็นชุดกากีมาก็ตกใจแล้วค่ะเขาก็อยากจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่อยู่ เราก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่าการจัดการนี้ ทางการยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการเพราะว่าทางการประกาศเป็นทางการตอน 4 โมงเย็นซึ่งฟังแล้วก็คือว่าห้ามหรืองดจัดกิจกรรมที่มีผู้คนมารวมกันมากกว่า50คนแต่ถ้าหากจะจัดมากกว่า50คนก็ต้องทำเรื่องนะคะทำเรื่องขอกันซึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นเลยแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่ามันที่มันต้องสะอื้นฮักฮักฮักสะอึกอึกอึกเลยนะคะคือว่าทำไมต้องเป็นที่ บ้านกกอก หรือนางรำกกตูมกกอกด้วยตรงนี้ต่างหากนะคะที่ทำให้ความรู้สึกว่า ทำไมจะต้องมาสั่งให้งดรำ คือคำสั่งที่มาถึงนางรำนะคะที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่าให้งดรำค่ะ ฟังอย่างนี้ละให้งดรำ อันนี้ ต้นสายปลายเหตุจริงๆที่เขาคุยกันในโซเชียลว่ามีการร้องเรียนมาที่โรงพักกกตูมก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นใคร คือเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการร้องเรียนมาจริงหรือเปล่าไม่ทราบเรื่องนี้เราต้องติดตามกันต่อไปนะคะคลิปนี้ก็มานำเสนอมาแสดงความรู้สึกว่ารู้สึกเสียดายค่ะแค่จะรำ แค่10คนเขาก็ไม่ให้รำแล้วก็มาฟังช่องในโพธิเมื่อเช้านี้ เขาถามว่า2คนได้ไหม2คนก็ไม่ได้คืออยากถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์สั่งเหรอคะ ถามแค่นี้ค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์สั่งขนาดนี้เหรอคะว่า2คนก็ไม่ได้ขอความร่วมมือมาเป็นทางการการให้ความร่วมมือเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าประสาชาวบ้านพูดกันตรงๆว่าเขากลัวตำรวจค่ะเขากลัวตำรวจตำรวจให้ทำอะไรเขาก็ต้องทำตามค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันใช่เหรอคะว่า2คนก็รำไม่ได้การจัดกิจกรรมดีๆเนี่ยโอเคว่าถ้ามากเกินก็ไม่ควรจัดเราก็จัดระยะห่างนะคะคนละ1เมตรหรือ2เมตรก็ว่าไปนะคะอย่างที่เคยรำมาแล้วก็ไม่ได้เกะกะการจราจรขอเพียง 5-10 คนนี่ก็น่าจะได้หากมีความเห็นใดก็ ให้ความเห็นกันอย่างสุภาพใต้คลิปได้เลยนะคะจะลองดูว่าทุกคนเห็นว่าอย่างไรถ้าว่า ไปถึงแชร์ให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะถึงอำเภอดงหลวงเลยนะคะว่าถ้ารำสัก5 คน 10 คนเนี่ยมันจะเป็นไรไหม จะจัดการ ตามความต้องการของทางการระยะเว้นระยะห่างรักษาความสะอาดป้องกันความเสี่ยงทุกอย่างเลยจะได้ไหมคะทุกคนเห็นว่าอย่างไรนะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาในนี้เลยนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะทำให้กิจกรรมนี้ผ่านไปเอาเป็นว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะพอดีว่าให้สัญญาให้สัจจาธิษฐานไว้ว่าเมื่อครบ 10,000 ผู้ติดตามแล้วเราจะจัดนางรำไปถวายนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าก็ไม่อยากให้ทำผิดหรือว่าให้เป็นที่เดือดร้อนของนางรำชาวกกอกเพียงแต่ว่าออกมาพูดบ้างนะคะอยากออกมาพูดบ้างอยากแสดงความคิดเห็นบ้างนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะโดยเฉพาะเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แขนขาเปียลอยย้อนสาวสำน้อยบ้านนี้ เฮ็ดให้พี่นอนลีเที่ยวฝันจนจอยกกกอกกกตูมดังศูนย์โชว์รูมความงามเต่างอย